สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นะครับ ก็ได้เวลาที่ผมสิมาเก็บ หมากเบนนะครับ มันหล่นไหมครับ ว่าสิบ่เก็บ ว่าสิมันสุกคาต้นแต่มันหล่น จำเป็นต้องเก็บไปบ่มแล้วครับมานี่ ครับหล่นลงหลายหลาย ครับขี้ดินอยู่นะครับบ่ได้อยู่2-3มื้อ นั่น สู้น้อยๆก็หล่นครับมันเป็นอย่างวะ ต้องได้เปิดหาเอาหมูมันหล่นมาบ่มนะครับเก็บมาบ่มเลยบัดนี้ เนี่ยหล่นข้าง คอใหญ่ หล่นหลายโอ้ยเหยียบ อยู่ข้างล่างนี่หลายอยู่นะครับ อุ้ย หล่นมัดนกก็มากิน เอา <laughs> คู่ความ ยุงกับกัดโอ้ย ดูนะ หล่น ร่วงหล่น สุกงอม บ่ได้อยู่3มื้อ บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้อยู่บ้าน3มื้อ ว้าย หมูดิบๆก็จงไว้ก่อน เก็บไปบ่มเอา ลวดลาย นี่หมก ต้องได้ดุดลงไปเลย โอ้ย หก อ๋อบุกเข้ามาเลยครับบาดนี้ แต่ต้นมันต่ำโพด น่ะ หน่วยบักใหญ่ หล่นลงกาบขี้ดินอยู่ โอ้ยเสียดายเด้ ไหลลงไปข้างล่างกัน เยอะแยะ โอ้ ร่วงหล่น สุกงอม หน่วยบักใหญ่ หวาน หน่วยเขียวสิฝาดจักหน่อย คันบ่บุกลงมาเก็บนี่บ่ได้กินเลยนี่ นกก็มากินหนูก็มากินกระรอก แต่ หล่นลงพื้น โอ้ยเมื่อย เมื่อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บให้มันราบคาบไปเลย หน่วยที่มันเหิม บัวหมอ เก็บยากจังหน่อยต้นมันเตี้ยต้นมันต่ำ หลุดมือก็มี หกหลาย โอ้เสียงป่าบ่อน ส่งหน้าเพิ่น ตุ่มตามตามเลย โอ้หล่น เก็บอะไรก็บ่เอาหมูหล่น เท่าที่เอาได้แล้ววะ นะครับพี่น้อง โอ้ลอดเข้าไป ห้อยนกห้อยหนูมากิน มันกินน้ำแบงมันกินน้ำ โอ้ หมดยัง หกกับหก หมูนี่ดิบอยู่ ถึงเหลือหลายอยู่ด้วยนี่ อู้ละหน่วยบักใหญ่ แนมเห็นก็เก็บ แนมบ่เห็นก็บ่ได้เก็บ หล่นถิ่มซ้ำ ขึ้นต้นมาเนี่ย นี่ ปุ่มนี่เก็บมันซะเลยเดี๋ยวมันหล่น อู้ โอ้ย พวกนี้สิออกดอกนะครับบัดนี้ พวกใบไม้นี่ สิออกดอกเป็นหน่วยอีก เบิ่งนะครับ เก็บไปบ่มบ่ มีสีม่วงแซมหรอกเก็บไปบ่มบ่ สั้นล้นที่มด ค่อยได้อยู่บ้าน ครับ สรุป มื้อนี้เก็บบักเบน ตะขบยักษ์ตะขบป่านะครับ ได้อยู่ประมาณ 2-3 โล เหลืออีกซ้ำกันนี่แหละล้นอีกซ้ำกันนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเลือกหน่วยสุก ใดก่อนหน่วยใดสุกก่อนกินก่อน แต่ว่าถ้าสุกก็บ่มไว้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอนำเสนอเรื่อง เก็บบักเบนนะครับตะขบป่าตะขบยักษ์นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ หากสนใจคลิปต่อๆไปนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามว่าผมเทียนอย่างต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ